สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์เหมยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหมยจะมาแนะนำนะคะรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็นรถ Mazda 2 คันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถอีโคคาร์นะคะ ไว้ขับทำงานหรือว่าไว้เดินทางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ Mazda 2 ตัวรองท็อปนะคะ สีแดง Soul Red ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเป็นรถปี 2019 นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ รอบคันแล้วก็ภายในกันค่ะ ส่วนตัวภายในของตัวรถมาสด้า2คันนี้นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ และมีหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะให้ลูกค้าเชื่อมต่อตัว USB นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หรือแม้แต่ iPhone ก็เชื่อมต่อได้ค่ะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบออโต้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Active Driving Display นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยเปิดนะคะสตาร์ทเครื่องนะคะ ก็จะมีหน้าจอที่สามารถโชว์ความเร็วให้ลูกค้าได้นะคะ แล้วก็มีตัวเปิดปิดนะคะ รับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ หนังนิ่มจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้า ส่วนตัวเบาะนะคะ มาดูฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น 4 ประตูนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็คือจะกว้างกว่าตัวที่เป็นรุ่น 5 ประตู เป็นตัวสปอร์ตนิดนึงนะคะ ลูกค้าด้านหลังห้องโดยสารด้านในนะคะ จะนั่งเหยียดขาแล้วก็จะกว้างกว่านะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระท้ายรถนะคะ ตัวนี้ก็จะกว้างค่ะ ลูกค้า ภายในก็จะมีพวกยางอะไหล่พวกอุปกรณ์นะคะ ให้ลูกค้าครบหมดเลยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาออกรถกับ Easy Car วันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี เป็นพนักงานประจำมีสลิปเงินเดือน หรือว่ามีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ มีประวัติผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์ หรือว่าสินเชื่อต่างๆ กับไฟแนนซ์มาแล้วเกินปีนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีวันนี้รับส่วนลดจากทาง Easy Car ไปเลยค่ะ 20,000 บาทนะคะ